ทุกวันนี้เพื่อนๆ จ่ายค่ามือถือต่อเดือนอยู่ที่เท่าไหร่ คิดว่าแพ็กเกจที่ใช้คุ้มไหม make sense หรือเปล่า และคิดว่า offer เน็ต สองร้อย จิกะไบต์โทร ห้าร้อย นาที ต้องจ่ายเท่าไหร่ หนึ่งพันห้าร้อย หรือ เก้าร้อย บาท แต่ไม่ใช่สำหรับ FINN MOBILE แน่นอน เพราะ FINN MOBILE จ่ายเพียง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน ทุกคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อ FINN MOBILE แต่เมื่อก่อนเขาชื่อ LINE Mobile เป็น digital mobile service แรกของไทย คุ้มมาก แพ็กเกจสุดคุ้มกับซิม FINN MOBILE เพียง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน เน็ต สองร้อย จิกะไบต์ Max Speed แถมเน็ตแรง สิบ เมก ไม่อั้น โทร ห้าร้อย นาที แถมไม่ติดสัญญา อยากลองก็ลองได้เลย ไม่ชอบก็ยกเลิกได้ ทำทุกอย่างผ่านออนไลน์ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องไปช็อปให้เสี่ยง ตั้งแต่ซื้อจนกระทั่ง manage การใช้งาน ส่งซิมให้ฟรีถึงบ้าน สายมูห้ามพลาด เบอร์มงคลก็มี ไม่เสียค่าเบอร์ด้วย ไม่มีช็อปก็จริง แต่ทุกครั้งที่ติดต่อเข้ามา แชท support ในเว็บไซต์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นคนตอบเป็นๆ ไม่ใช่บอท call center ก็มีนะครับ โทรหาได้ทุกวัน ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง แปด ห้า แปด ห้า แค่ชวนเพื่อนก็ได้ใช้ FINN MOBILE ฟรีตลอดไป ชวนเพื่อนหนึ่งคนได้ส่วนลด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อปี ทั้งคุณและเพื่อน ยิ่งชวนมากยิ่งได้ลดมาก ชวนจนใช้ฟรีก็ยังได้ ไม่ต้องรอแล้ว ซื้อเลย เพื่อนๆคนไหนที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟินโมบาย ดอท ไอ โอ